เมื่อพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอุบัติขึ้นในโลกและเจ้าได้ชดใช้กรรมแผ่นดินสูงสุดหนึ่งโยชน์เจ้าจะได้มาจุติในโลกมนุษย์เป็นพระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นามว่า พระสีวลี
เวียนว่ายตายเกิดมาแล้วกี่ครา บุญและกรรม ชักนำพาเราให้เจอ จะชาตินี้จะชาติไหน ไม่ช้ายังไงต้องเจอไม่มีทางหลีกหนี ได้เลย ฟ้าสูงดินต่ำแต่กรรมเท่ากัน ใครทำ แบบไหนต้องได้แบบนั้น หากภาคเพียรทำความดีนำแสงพระธรรมที่มีส่องนำทางจะพบแต่ความงดงาม ดังพระสีวลี ที่ทั้งชีวี ท่านทรงพลีเพื่อพระธรรม เก็บคำสอนทุกๆถ้อยคำ บำเพ็ญพระธรรม ชี้นำสู่ทางที่ดี จนทั่วทั้งปัตตภีเรียกขานนามท่านว่า พระผู้ให้ พระสีวลี นาชาลีตี ดุจพรหมลิขิตชีวิต7 ปี 7 เดือน 7 วันอยู่ในพระครรภ์ ดุจสวรรค์กำหนดไว้ ให้ท่านต้องเจอเพศภัยแต่สุดท้ายผ่านไปได้ด้วยบารมีธรรม ด้วยผลแห่งบุญจะทำให้เรา หลุดพ้น บ่วงมารชะตาลำเค็ญ หลุดพ้น จากความทุกข์ทรมา นดังพระสีวลี ที่ทั้งชีวี ท่านทรงพลีเพื่อพระธรรม เก็บคำสอนทุกๆถ้อยคำบำเพ็ญพระธรรม ชี้นำสู่ทางที่ดี จนทั่วทั้งปัตตภีเรียกขานนามท่านว่า พระผู้ให้ พระสีวลี นาชาลีตี พระสีวลี
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับผู้บริหารแล้วก็นักแสดงผู้ทรงเกียรติ แล้วก็เข้าทุกซีนมีบทบาทตลอด แล้วก็เป็นอริยบุคคลที่มีความสำคัญมากนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่รู้จักท่านนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
ครับ
เรามาทำความรู้จักกับพี่แฮกนะครับหรือว่าพี่แฮก
ครับผม ครับ
IPM ครับผมสวัสดีครับพี่แฮกครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณป๊อปสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมมีความรู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงแล้วก็ถือว่าเป็นบทสำคัญนะครับในชีวิตของการเป็นนักแสดง
ครับ ครับ ครับพี่
นะครับบทที่ได้รับเป็นท้าวมหาพรหมชินปัญชละนะครับ
ครับ ใช่ครับผมมา
ซึ่งถือว่าเป็นที่มาของคาถาชินบัญชรด้วย
ครับผม
แล้วพอคุณป๊อปติดต่อปุ๊บ
ครับ
ก็ไปอ่านประวัตินะครับก็ไป
ครับ
search ใน Google อ่านแล้วก็อ่านไปก็ขนลุกไปแล้วก็
อ่า
บรรยายบุคลิกแบบ
กระแส
ได้ละเอียดมาก
ช่วงนี้มาเต็ม
แบบว่าอะไรนะคิ้วโก่งเหมือนคันศรจำได้หมดเลย
ครับ
ผิวตาเหมือนเหยี่ยวจมูกเหมือนแขกบรรยายไว้อย่างนี้จริงๆมันเป๊ะไปเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอยิ่งแต่งแล้วพอลงครั้งแรกคนทุกคนก็ทักว่าโอ้โหรับบทสูงสุดมากก็ต้องขอบคุณคุณป๊อปมากๆนะครับ
มันเป๊ะไปเลยมันเป๊ะไปเลย ครับ สาธุครับครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ 777นะชาลิตินะครับเป็น
ครับ พระสีวลี
พระสีวลีนะครับ 777นะชาลิติใช่แล้วนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่นับถือพระสีวลีมากๆพกติดตัวตลอดเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตามคำเชื่อตามพระพุทธศาสนานะครับว่าความอุดมสมบูรณ์ครับ
แทงแล้ว ครับผม สาธุครับ ความอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ผมก็อยู่กับนักแสดงดารารับเชิญนะครับพร้อมท่าพลคนดังหรือว่าพร้อมสัปเหร่อของชาวท่าพลจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้มาร่วมเข้าฉากซีนสำคัญนะครับก็คือบทของนายพร้อมนะครับวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับผม
รู้สึกปลาบปลื้มครับที่ได้รับบทนะครับเป็นนายพร้อม
ครับ
นะครับถวายข้าวพระสีวลี
ครับ
ครับรู้สึกปลาบปลื้มและมีชาวบ้านมากมาย
ครับ
นะครับมาร่วมนะครับอย่างอลังการนะครับในซีนนี้
ครับ ครับ
นะครับเป็นชาวบ้านนะครับทั้งเศรษฐี
ครับ
นะครับซึ่งมีนะครับหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับ
ครับ ครับผมครับและได้ประสบการณ์ใหม่ๆไหมครับกลับไปเล่าให้สู่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับฟังมั้งครับครับ
ครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับได้รู้เกี่ยวกับการแสดงภาพยนตร์นะครับ ในการถ่ายภาพยนตร์ในการ แสดง
ครับผม
นะครับบทบาทหน้าที่ครับ
ครับผมก็ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดจงมาสำเร็จครับสวัสดีครับชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับศิลปินนะครับเพื่อชีวิตนะครับคุณมิตรโคบานนะครับวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรครับมาร่วมแสดงในบทอัครมหาเศรษฐีนะครับของชาวเมือง
ครับผม ครับผม
ครับผม
รู้สึกปลาบปลื้มและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ครั้งหนึ่งได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์เป็นภาพยนตร์
ครับ ครับ
หาประวัติศาสตร์เนาะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับพระสีวลี
มันรู้สึก ภูมิใจมากๆครับที่มีโอกาสมาวันนี้
ครับผมครับ
ก็เป็นคนหนึ่งที่ว่า ร่วม อยากจะสืบสาน
ครับ
พระพุทธศาสนาเหมือนกัน
ครับผมครับ
ก็ได้มาร่วมงานนี้ก็ถือว่าสุดยอด
ครับผมครับ
เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณ
ขอบพระคุณมากครับพี่มิตรโคบานครับขอบคุณครับโชคดีคัรับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร บ ฝากมิตรโคบานไว้ด้วยนะครับ
ครับผมครับกับน้องเจนนี่นะครับ นักร้องศิลปินนะครับผู้มีเสียงไพเราะไปหาฟังได้นะครับและวันนี้นะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับในการส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับให้เจริญรุ่งเรืองและเป็นตัวแทนของเยาวชนของชาติด้วยนะครับเรามาฟังความคิดเห็นว่ารู้สึกยังไงที่ได้มีโอกาสร่วมแสดงนะครับภาพยนตร์พระสีวลีด้วยกันครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้
ครับ ครับ
เราได้มีโอกาสมาแสดงเกี่ยวกับการทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะก็ดีใจที่ได้รับโอกาสนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับน้องนายะครับ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญที่ได้มามีส่วนร่วมในการเล่นละครเรื่องนี้นะคะภาพยนตร์ค่ะ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ครับความใฝ่ฝันต่อไปอยากทำอะไรบ้าง
อ๋อ ก็อยากจะมาเป็นนักแสดงค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คืออยากจะเป็นทันตะค่ะ เป็นหมอค่ะ
สาธุนะครับก็ช่วยรักษาฟันเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทุกท่านครับวันนี้กองถ่ายภาพยนตร์เรื่องพระสีวลีครับเป็นเอตทัคคะแห่งผู้มีลาภมากได้ทำการถ่ายทำฉากสำคัญอันยิ่งใหญ่อลังการเพื่อเผยแผ่บวรพระพุทธศาสนาของพวกเราให้เจริญรุ่งเรืองด้วยทีมงานคับคั่งด้วยผู้มีเกียรติที่น่ารักและที่เคารพทั้งหลายได้มาร่วมเข้าฉากอันอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาฝากทุกท่านนะครับติดตามรับชมและก็เผยแผ่ ร่วม1ไลค์1แชร์พร้อมกับร่วมชมภาพยนตร์อลังการครั้งนี้เรื่องพระสีวลีก็ขอเชิญชวนนะครับชาวพุทธทุกท่านนะครับมาร่วมชมบารมีของพระองค์เพื่อให้บังเกิดดวงตาเห็นธรรมเพื่อให้ตื่นรู้และให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ผมในนามของทีมงานผู้จัดสร้างภาพยนตร์เรื่องพระสีวลีก็ขออำนาจถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันมีพระคุณบิดามารดาอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงอภิบาลให้ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพระบรมสารีวงศ์ทุกๆองค์จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดจงพลันสำเร็จด้วยบุญบารมีพระสีวลีทุกท่านสาธุ